สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ฟาร์มนะครับวันนี้ก็ จะพามาชมทุ่งนานะครับที่อยู่รอบๆนะครับ จะเห็นว่ามี ของชาวบ้านตรงนี้เป็นของชาวบ้านนะเป็นของชาวบ้านที่อยู่รอบๆนะครับจะมี ลักษณะของการ ที่มีเพลี้ยมีแมลงมีโรคถูกทำลายนะครับจะเห็นว่าเป็นหย่อมๆนะครับชัยณรงค์ก็จะพาให้ดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะมีอันนี้หญ้าจะรกไปหน่อยนึงนะครับของเจ้านั้นก็ดูแลดีหน่อยนึงนะครับ ตรงนั้นก็จะเหลืองๆนะครับแล้วก็ใบลีบๆนะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเขียวก็จะสลับกันไปเพราะว่าเขาดูแลไม่เหมือนกันนะครับก็อาจจะใส่ปุ๋ยบ้างไม่ใส่บ้างนะครับอาจจะใส่ปุ๋ยคอกบ้างนะครับก็ได้รับการดูแลที่แตกต่างนะครับก็จะอยู่รอบๆของฟาร์มชัยณรงค์เลยนะครับแถวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดต ข้าวที่ชัยณรงค์ไปแอบใส่ปุ๋ยให้เจ้าหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ในทุ่งนานะครับที่ อยู่หน้าบ้านหน้าฟาร์มของชัยณรงค์นะครับมันเป็นทุ่งนานะครับของชาวบ้าน นะครับซึ่งชัยณรงค์ก็ <coughs> ได้แอบใส่ปุ๋ยให้เขานะครับก็บอก เขาแล้วล่ะนะครับว่าชัยณรงค์จะใส่ปุ๋ยให้นะขอทดลองปุ๋ยหน่อยนะครับ เขาก็บอกยินดีเลยเต็มที่นะครับชัยณรงค์ก็ใช้เครื่องพ่น มาพ่นปุ๋ย CF3 นั่นเองประมาณ1กระสอบต่อ1ไร่นี้นะครับ ก็วิดีโอที่ ชัยณรงค์ให้เด็ก พ่นนะครับก็มีย้อนหลังนะครับ ก็ประมาณเดือนหนึ่งนะครับน่าจะใช่นะครับจะสังเกตเห็นนะครับความแตกต่างนะครับใบเขาจะแข็งแล้วก็ชี้โผล่พ้นกับรวงออกมานะครับ ใบจะไม่อ่อนนะครับใบจะไม่อ่อนต้นจะแข็งต้นจะใหญ่แล้วก็เมล็ด เต็มนะครับแล้วก็รวงเนี่ย ติดแบบ ไม่มีเมล็ดลีบอะนะครับไม่มีเมล็ดลีบทั้งรวงเลยนะครับ อันนี้คือผลของปุ๋ย CF3 นะครับถ้าเป็น ที่อื่นก็จะ มันจะโน้มไปด้วยกันนะครับ ใบเนี่ยนะครับใบของเขาจะไม่ใหญ่นะครับแต่นี่ใบจะกางออกแบบใหญ่มากนะครับ นี่ก็คือ ชัยณรงค์ใส่ให้เขานะครับตอนนี้เนี่ยยังมองไม่เห็นชัดนะครับต้องรอข้าวสุกรวงนะครับ เพราะฉะนั้น ใบแล้วก็รวงข้าวจะแยกกันนะครับรวงข้าวก็ถ้าหนักก็จะโน้มลงนะครับส่วนใบก็จะตั้งขึ้นส่วนตรงนี้เป็นข้าวที่ของชาวบ้านที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยชัยณรงค์นะครับชัยณรงค์อยากจะให้2ไร่เนี้ยเอามาเทียบกันให้ดูนะครับแต่ว่ามันก็จะอาจจะคนละสายพันธุ์กันนะครับแต่ก็ดูลำต้นแล้วดูใบแล้วก็คนละอย่างกันแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้ปุ๋ยที่อุดมสมบูรณ์นะครับ1กระสอบต่อ1ไร่เนี่ย ชัยณรงค์ว่าพอดีหรือ1กระสอบครึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้เครื่อง พ่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยทั่วนะครับแต่ใช้เครื่องหว่านนะครับชัยณรงค์ใช้เครื่องหว่านแล้วก็สังเกตใบนะครับ แล้วก็ สังเกตรวงนะครับรวงเนี่ยติดหมดทุกรวงนะครับไม่มีการ ลีบหรือว่ามีรวงมีเม็ดที่เสียนะครับก็จะเต็มรวงเลยนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นข้าวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับชัยณรงค์ยังไม่ได้ถามเขาเลยว่า ชาวบ้านคนนี้เขาปลูกข้าวพันธุ์อะไรนะครับแต่ที่แน่ๆปีนี้เขาได้ ข้าวสวยงามแน่นอนนะครับ ทุกปีเนี่ยนะครับเขาหว่านปุ๋ย16 16นะครับตรา อย่างดีนะครับเหมือนกันนะครับ มีรูปเรือใบด้วยนะครับแต่ของเราก็เรือใบนะครับ CF3 ของเราก็เรือใบไข่เรือใบเพชรนะครับ เนี่ยฮะถ้าข้าวของชาวบ้านคนอื่นก็จะมีเมล็ดลีบด้วย นะครับแล้วก็ใบไม่แข็งแรงนะครับ ของเราใบแข็งแรงนะครับใบกลางออกรับแสงแดดนะครับเพื่อที่จะ สังเคราะห์แสง ใบปรุงอาหารนะครับมาเลี้ยง รวงให้ มีน้ำหนักเต็มนะครับมีเมล็ดข้าวที่เต็มนั่นเองนะครับอันนี้เป็นธรรมชาติของพืชที่ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับนี่ก็คือ เนี่ยได้ผลที่สมบูรณ์แล้วนะครับชัยณรงค์ก็สบายใจละว่าโอเคนะครับ CF3 เหมาะสำหรับข้าวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้านะครับเกษตรกรท่านใดอยากจะใช้อยากจะเพิ่มผลผลิตข้าวก็ ทดลองใช้ CF3 ไปสักกระสอบหนึ่งก็ได้นะครับแล้วเทียบกับปุ๋ยตัวอื่นดูนะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับเชิญชมได้นะครับตอนนี้ชัยณรงค์ก็มีปุ๋ยกิฟเซตนะครับที่เป็นชุด1กิโลนะครับมีทั้ง CF2 CF3 มีในกล่องเดียวกันเพียง300 บาทนะครับพิมพ์คำว่าซื้อปุ๋ยนะครับระบบก็จะรับออเดอร์โดยอัตโนมัตินะครับและท่านก็ไปทดลองกับข้าวกับอะไรก็ได้นะครับพืชผักได้ทุกชนิดเลยนะครับ หลายคนที่ไปทดลองแล้วเขาได้ผลดีมากนะครับก็กลับมาซื้อเป็นกระสอบเลยนะครับ ราคานั้นก็พิมพ์ว่าซื้อปุ๋ยปุ๊บเดี๋ยวราคาก็จะแสดงเองนะครับระบบออเดอร์ก็จะแสดงมาให้ท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชัยณรงค์ฟาร์มขอบคุณครับ